เรามีสมาชิกเป็นของจริงและตรวจสอบได้แล้วทำไมถามว่าทำไมสมาชิกมันถึงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งก็เพราะเราทำงานนะครับในทางตรงข้ามมีพรรคบางพรรคก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่ามันเป็นของปลอมเพราะฉะนั้นผม หัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง
เท่ขิงขิง ฉันเรียกแบบนี้เขืองเป่าเท่ขิงขิง
สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับ เรามีสมาชิกเป็นของจริงและตรวจสอบได้ นะครับในทางตรงข้ามมีพรรคบางพรรคก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่ามันเป็นของปลอม นะครับแต่สำหรับพรรคเรา นะครับชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ แล้วทำไมถามว่าทำไมสมาชิกมันถึงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งก็เพราะเราทำงานนะครับ เราอยู่กับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีพี่น้องชาวใต้ ไปรอพบที่พรรคและจะเอารายชื่อสมาชิกพรรคที่เราไม่ได้เตรียมการเลยมาให้ เมื่อวานประชุมพี่น้องพีมูฟก็มีพี่น้องพีมูฟเอาสมาชิก พรรคให้มาอีก สองพัน กว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันถึงเพิ่มครับเพราะเราทำงาน นะครับอันนี้เนี่ย ต้องฝากกลับเรียนว่าณเวลานี้พรรคเราตั้งหลักได้แล้วแล้วก็ตั้ง นะครับ วอลลุ่มในการที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับทุกๆเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นผมหัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง นะครับปล่อยให้ เป็น หน้าที่ของวอลลุ่มซึ่งมีท่านประธานยุทธศาสตร์เป็นประธานท่านอยากรู้อะไรก็ถามท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นะครับ